ผ้าขาวหลุดออกจนหมด ต้นจ้องมองใบหน้าของพระด้วยความคาดหวัง แต่แล้วเขาก็ต้องขมวดคิ้วอย่างงุนงง ใบหน้าของพระไม่ได้งดงามหรือศักดิ์สิทธิ์อย่างที่คิด ตรงดวงตานั้น ปรากฏรอยแตกร้าวเป็นเส้นๆ เหมือนน้ำตาที่ไหลรินออกมาจากหิน พระพักตร์หมองเศร้าอย่างบอกไม่ถูก ราวกับแบกรับความทุกข์ทรมานเอาไว้ ต้นขมวดคิ้วแต่ก็ยังไม่คิดอะไรมากนัก เขาคิดเพียงแค่ว่า คงเป็นรอยแตกร้าวตามธรรมชาติของของเก่า เขายกพระพุทธรูปขึ้นไปตั้งไว้บนหิ้งสูงใกล้ๆกับห้องนอน คืนนั้นต้นตั้งใจจะนอนให้เต็มอิ่ม เพราะเหนื่อยล้ามาทั้งวัน เขาปิดไฟจนห้องตกอยู่ในความมืดมิด เหลือเพียงแสงไฟจากเสาไฟข้างถนน สาดส่องลอดม่านหน้าต่างเข้ามาเป็นเส้นเล็กๆในห้อง ต้นนอนพลิกตัวไปมาอย่างกระสับกระส่าย รู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองอยู่ในความมืด เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังแว่วมาใกล้ๆเตียง เขาพยายามปัดความรู้สึกนั้นออกจากหัวใจ แล้วหลับตาแน่น แต่ยิ่งพยายามนอน เสียงฝีเท้าเบาๆก็ยิ่งดังใกล้เข้ามา แกกแกก